สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็มาเลาะท่งอีกแล้วค่ะ บรรยากาศเนี่ย แดดร่มลมตก ฝนทำท่าจะตก มีเสียงฟ้าร้องฟ้าหยังมาล่ะ แต่หากยังบ่มา ช่วงนี้ก็ฝนขาดช่วงดนค่ะ แห้ง ดินแห้ง แห้งแล้ง แห้งแล้งไป ดูเด้ ทางนั้นทำท่าฝนจะตกแล้วทางนั้น ไกลๆ เลาะท่งวันที่ 13 มิถุนา 63 เบิ่งกัน เด้ กำลังมา กำลังจะมา โอ้ ลงน้ำแล้วพู้น พากันลงน้ำแล้ว ไปเบิ่งใกล้ๆ ลงน้ำ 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 ควายลงน้ำ ไปเบิ่งไกลๆ ก่อน ไปเบิ่งใกล้ๆ มาทางพี้บ่ ยังบ่ลง โอ้ ลงน้ำแม่ว่าซั่น ให้ควายลงน้ำ โอ้ ไหลลุดไปเลย กำลังลงน้ำ ไหลลุดๆ พู้นล่ะ ไกลพู้น ลงน้ำไหลลุดๆ ลงน้ำไหลลุดๆ โอ้ ลงหมดหมู่เลยพู้น ลงหมดหมู่เลย มื้อนี้เบิ่งควายแมบน้ำ เพราะว่ามันฮ้อนเกินไป ฮ้อนขนาด คนเลี้ยงก็ฮ้อนขนาดว่าซั่น ฮ้อนหลาย อยากให้ฝนมา แต่ข่าวฝนว่าจะมาวันที่ 13 ถึงวันที่ 16 หรือมันสิมาวันที่ 16 สุดท้าย ไหลลงลุดไปเลย ไหลลงลุดๆ ลุดๆ ลุดๆ โอ้ ดูดิ ฮ้อนน่ะเนาะ ชอบขนาดเลยลงน้ำ ปานหัวจระเข้ ลอยตุ๊บป่อง ตุ๊บป่อง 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 นี่น่ะ ลอยตุ๊บป่อง ตุ๊บป่องนี่ ฮ้อนเกินไป ร้อนตับแตกเลย อันนี้คือเร็วแท้ อันนี้ พาวไปเลยนะ อันนี้ ลอยเร็วขนาด พาวขึ้นบ่ พาวขึ้นเมือบ่นี่ ไหลลดๆ อันนั้นแช่อยู่อันนี้ อันนี้เพิ่นลอยขนาด ลอยตุ๊บป่อง ตุ๊บป่อง มันฮ้อนหลาย มันลงแช่ ชอบน้ำไหมควาย โอ้ วือวือวือขึ้นเลย โอ้ มานี่ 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 ทางนี้ ทางนี้ มานี่ ทางนี้ ปานจระเข้เลย หัวปานจระเข้ เอา คือลอยหากันแล้วนะ แม่กับลูก โอ้ แม่กับลูก ขึ้นไปแล้วยังงอมาหาอยู่นะ แม่กับลูกนี่เนาะ ดูดิ ลูกมาหาแม่ โอ้ หากัน ขี่คอเลยพอดี ขี่คอแม่เลย ขี่คอแม่ ฝนบ่ ไปแล้วเด้ฝน เมื่อกี้นี่ฝนฟ้าฮ้องคือขนาดว่าสิมา บ่มาเนาะ ไปแล้ว ไปแล้วติ ข้าวแห้งๆ ดินแห้งๆ น้ำแห้งขนาดเลย
ปลาขาวยังบ่บ่อนใส่กล่องเนาะ
ฮะ
ปลาขาวยังบ่บึ้มขึ้นมาใส่กล่องเบิ่งเนาะ
เออ ปลาขาวบ่ มีบ่ ปลาขาว บึ้มบึ้มบึ้มมาติ โห ยังเล่นน้ำอยู่ ยังบ่ขึ้น โห โหดิ โอ้ ขึ้นแล้ว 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 ตัวนี้ขึ้นแล้ว พากันขึ้นแล้ว อันนี้บ่ขึ้น อันนี้ ไอ้จะโลอยู่ เฮาบ่ขึ้น ฮ้อนเกินไปเนาะ ร้อนเกินไป เริ่มทยอยแล้ว ทยอยแล้ว ทยอยแล้ว ไปแล้ว วิถีชุมชนคนบ้านดอน ทำนาปรัง นาปี เลี้ยงควาย ยามน้ำแก่งฝนตกกะใส่มองเอาปลา ยามแล้งกะหาหน่อไม้ หาหน่อไม้ ขึ้นละ ขึ้นละ ไปแล้ว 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 โอ้ คาราบาว คาราบาว ขึ้นแล้วเป็นแถบ เป็นแถบ เป็นแถว เป็นแถว ขึ้นแล้วเป็นแถว เย็นเฮาบ่อยากขึ้น เย็นหลายบ่อยากขึ้นเลย เฮาบ่อยากเมือติ อยากเล่นอยู่พอดี โอ้ ทางนี้ ทางนี้บ่อยากขึ้น ทางนี้ บ่อยากขึ้นทางนี้ พุ้นนะ ถอยหน้าถอยหลังอยู่ ถอยหน้าถอยหลังอยู่ โอ้ ลงใหม่ละพุ้น ลงใหม่อีกหมู่หนึ่ง หมู่นั้นก็ลงละ หมู่นั้น บ่อยากขึ้น มันเย็น มันเย็นหลาย เฮาบ่อยากขึ้น เย็นหลายบ่อยากขึ้นเลย เอา คือกลับลงมาอันนั้น กลับไปไสอันน่ะ บ่ขึ้น พุ้นเด้ กลับลงไปอีกแล้วพุ้น โอ้ มักน้ำขนาด กลับไปกลับมาพุ้นเด้ กลับไปกลับมาอยู่ บ่ยอมขึ้นเลยพู้นเด้ ไปเบิ่งทางหน้าก่อนนะ ไปลัดทางหน้าก่อน หมู่นี้บ่ขึ้นเลยหมู่นี้ โอ้ ขึ้นมาแล้ว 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 โอ้โห ขึ้นนี้ ขึ้นนี้ อาบน้ำแล้วตัวอันนี้เหลื่อมขนาด บ่อยากขึ้นพู้นเด้ ลงไปแช่น้ำให้มันเปียก มันจั่งบ่ฮ้อนหาเมือเนาะ ไปเบิ่งทางหน้าก่อน อีสานบ้านดอน บรรยากาศอีสานบ้านดอนตอนแลง
บ้านเฮาบ่คือในเมืองนะ
เออ บ้านเฮาบรรยากาศคักอยู่ได้ ฝูงสองสามคอก ขึ้นบ้านละ ยังอีกสองคอก ยังอยู่ในหนองอยู่ ให้ชมบรรยากาศรอบๆ ก่อนนะคะ กำลังขึ้นมาอีกฝูงหนึ่ง อีกฝูง อีกฝูง ไหลลุดๆ เลย ฝูงนี้ ฝูงนี้น้ำถ่ายเลย น้ำถ่าย อาบน้ำแล้วก็เหลื่อมแล้วก็เมือแหละ ตัวเหลื่อม เข้าแลง เข้าข้อเข้าแลงแล้ว ค่ำแล้ว ตะเว็นจะตกละ ตะเว็นจะลับฟ้าแล้ว คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณมากจ้า สวัสดีจ้า